สเต็กปลาเค็มวันนี้เมนู นี่สเต็กปลาเค็ม น่ากินมากสเต็ก ชิ้นใหญ่เลย ปลาอินทรี ชิ้นนี้600 บาท นี่ครับน่ากินมาก เอาพริกใส่ไป ชิ้นละ600ครับ สเต็ก ถ้าใส่ใบตองนี่หอมเลยนะ มีใบตองด้วย อย่ามาม่านะ